สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unboxing นะครับ Marshall นะครับลำโพง Bluetooth นะครับ รุ่น Emberton นะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ แต่มีอีกสีหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็เป็นสีขาวนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ในนี้ก็จะเขียนว่า EST นะครับ ตั้งแต่ 1 ปี 196262 ครับ เป็นลำโพงที่เป็นแบรนด์ที่มีตำนานมายาวนานนะครับ รู้จักกันในกลุ่มของผู้ เล่นดนตรีนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวลำโพงนะครับ สายชาร์จ คู่มือนะครับ นี่นะครับ ความคลาสสิกของมันนะครับ ตัวอักษร Marshall นะครับ ที่เป็นโลโก้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นปุ่มปรับนะครับ สีทองนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้าข้างหลังนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้เป็นไฟแสดงนะครับจำนวนแบตเตอรี่ที่ยังคงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบลูทูธนะครับ เป็นไฟสำหรับเชื่อมต่อนะครับ ด้านข้าง ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับ USB-C นะครับในการชาร์จนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ข้อมูลต่างๆ ตัวกับลำโพงนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ